สวัสดีค่ะ พบกับเซลกิ่งแก้วนะคะโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับรถอีโก้คาร์นะคะ เป็นรุ่น Mazda สอง ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆจากโตโยต้าชัวร์ตอนนี้นะคะ ก็คือลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือน ขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ ค่ะสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ด้วยดีไซน์สปอร์ตทุกมิตินะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะ ห้องโดยสารของเรานะคะ เป็นแบบสปอร์ตพรีเมียม สไตล์รถยุโรปนะคะ พิถีพิถันทุกรายละเอียด โดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ ด้วยการตกแต่งแบบ two-tone นะคะ พร้อมเบาะหนังดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัย multi function ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกิ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีให้เราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ